สวัสดีค่ะ หมูกวางชนีขายฟอร์ดนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้กวางพามาชมเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เจ้า Stormtrak นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวขับ 2 ค่ะ เครื่องอยู่ที่ 2.0 bi-turbo นะคะ 210 แรงม้า 500 แรงบิดนะคะ ค่ะ ราคาค่าตัวน้องจะอยู่ที่
1,264,000 บาท
ถ้าเป็นสีพิเศษจะบวกเพิ่มอีก 10,000 บาทค่ะ แล้วมาชมกันนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับไฟ Matrix LED ค่ะ และจะเป็นไฟ daylight นะคะ เป็นรูป C cam ค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ จะเป็นตัวกระจังหน้าค่ะ ที่เป็นตัวไฟ AUX lamp นะคะ และมีสีดำกาไฟค่ะ หล่อไหมคะ ค่ะ มาชมกันด้านข้างกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กอัลลอยอยู่ที่ขอบ 20 ค่ะ มาพร้อมกับยาง 255/55 นะคะ และดูไหมคะ มีอะไรที่โดดเด่นขึ้นมา นี่ค่ะ เป็นคลิปก้านแดงนะคะ ซึ่งจะทำให้น้องหล่อและเป็นเอกลักษณ์ของตัวน้องเลยค่ะ ค่ะ มาชมที่ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวกล้อง 360 ค่ะ ที่จะช่วยให้คุณขับขี่ได้อย่างปลอดภัยขึ้น มาดูด้านในกันเลยนะคะ นี่เลยด้านในนะคะ ภายในเรานะคะ จะดูตกแต่งในแนวที่สปอร์ต มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเขาเองคือเบาะหนังนะคะ จะเป็นเบาะหนังพิเศษและปักด้วยคำว่า Stormtrak เป็นด้ายแดงสวยงามไหมคะ และตัวหน้าจอนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวหน้าจอกลาง รองรับระบบ Sync 4A นะคะ และหน้าจอใหม่ดิจิตอลจะเป็น 12 นิ้วเท่ากันค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นคือตรงนี้เลยค่ะ เป็นเกียร์ e-shifter นะคะ ซึ่งจะช่วยในระบบการถอยจอดอัตโนมัตินะคะสำหรับคุณผู้หญิงจะได้สะดวกสบายเวลาเข้าห้างนะคะ และนี่เลยค่ะราวหลังคานะคะ สามารถปรับได้สำหรับท่านผู้ชายที่ชอบไปแคมป์ไปป่าไปเขา สามารถปรับได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ และพิเศษไปกว่านั้นอีกคือ roll bar ค่ะ roll bar อันนี้ของเรานะคะ สามารถปรับได้ 5 ระดับนะคะ ลองดูกันค่ะ ปรับแบบไหน นี่เลย เห็นไหมคะ ปรับได้นะคะ จริงๆ คือปรับได้ 5 ระดับเลยการใช้งานสะดวกสบายค่ะสำหรับสายบรรทุกสายแคมป์สายขนของอะไรอย่างนี้นะคะ ลองไปใช้งานดูนะคะ ค่ะ ถ้าสนใจน้องหรือสนใจฟอร์ดรุ่นไหนนะคะทักหากวางได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ หรือมาพบกับกวางได้ที่นี่เลยค่ะฟอร์ดกระลาบะค่ะ บ๊ายบาย